ดี ซี Shop มีไก่ map Fisch เริ่มต้น สองสิบเก้า บาท ไก่เงินไก่เบ็ดต่างๆ เบ็ดซิสซินี่ก็มี รับกด game pass ราคาถูก รับเติม Robux แท้โปรโมชั่นอีกเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแจกโค้ดด้วยนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปเลย โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ผมคนเดิมนะ โอเค อ่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวของ Yuta นะครับ Yuta ใน Jujutsu Infinite เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ตัวนี้ก็เห็นคนสุ่มได้เยอะนะ ผมก็สุ่มได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวลอง test ตีธรรมดา ไม่มีอะไรนะครับ ตีปกติ อ่ะ เดี๋ยวลอง skill Z ดูนะครับ อ่ะ skill เดี๋ยวเดี๋ยว skill skill ก็ดูไม่ได้ เอาไม่เป็นไร skill Ghastly Fist มับ นี่การเสกแขนนะครับ เสกแขนกระดูก เอามาตีเป็นวงกว้างนะ ก็แรงใช้ได้อยู่ ถือว่าโอเคนะครับ เข้าไปตี อ่า มันจะเป็น cursor แบบ เอ โอ อี แบบให้เลือกด้วยนะ ตามเมาส์เลย ถ้าเล่นในมือถือไม่รู้เป็นยังไงนะครับ อ่ะ skill X นี่ การจับ อ่า เป็นการจับ จับมอนนะครับ จับศัตรู แล้วก็ปาทิ้งนะ skill Dominic Toss นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ combo กันยังไงดีนะ อ่าอาจจะต้องแบบจับก่อนปาแล้วก็ใช้ใช้มือยักษ์เสกออกมาอีกทีนะ อ่ะ ต่อไป Neck Twister วับ อืม จับมาหักคอ นั่น ดังกรอบแกรบเลย เป็นท่าเรียกลิกาออกมาจับคอนะครับ จับมาหักคอนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ วับ จับปาทิ้ง แล้วก็เอาแขนมาตบ นี่ เป็น combo เลยนะ อ่ะ skill ต่อไปนะครับ Energy Beam จะเป็นยิง ยิงพลังความรัก ระหว่างลิกากับ Yuta นะ เออ วับ วับ skill นี้มีครบเลยนะครับ ของ Yuta นะ skill Copy Copy รู้สึกเหมือนจะกดได้เฉพาะ อ้าว กดได้เลยนี่หว่า เออซื้อโอ้จับหักคออีกแล้ว โอเค ยังมีอีกนะครับ อึ๊บ ลองจับทุ่มใหม่ วับ ต้องใช้คู่กับไอ้ตีรัวๆจริงๆนะเนี่ย วับ ต่อไป skill Conjuration วับ แปลงร่าง อือจะเป็นการเรียกลิกาออกมานะครับ เอามาตี ปั๊บปั๊บปั๊บ มันใช้ Black Flash ได้ด้วยนะ เนี่ย แรงโคตร ปังปังปัง อาจจะต้องลอง combo ดูนะครับเสกลิกาไม่รู้ว่าถ้าจะเปลี่ยนด้วยไหมนะอ่ะเดี๋ยวลองกดแบบปกติดู เอ้าค้าง อ๋อไม่ค้าง ก็นึกว่าอะไร แต่กระตุกนิดหน่อย ฟึบเอาใหม่ ฟึบจับผักอู้อันนี้เปลี่ยนจากจับตัวเดียวเป็นจับหลายตัวนะครับ จับได้หลายตัว จับมาคอ จับไงวะนะ อืม จับปลา ปัง ปลาก็โดนแบบ โดนหลายตัวเหมือนกันนะ ก็ใช้ได้อยู่ ลอง Energy Beam มันใหญ่คนไหม ไม่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเรียกมาทำไมเหมือนกัน เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่ <coughs> เป็นท่า Maximum นะครับ Maximum Jacob Ladder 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 Jacob Ladder นะ ท่า Maximum วับ อุ้ย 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 Yuta Yuta ใช้ skill นี้เมื่อไหร่มาเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้เป็นท่า เอ โอ อี อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยแจ่มอยู่นะทำไปเล่นไป ใช้ได้นะครับ อุ้ย maximum โคตรเท่อะ โอ้ดีเอาดี อ่ะเดี๋ยวเรากลางอาณาเขต ลองดู วับ
領域展開。
กลางอาณาเขต นี่ จีซู ใช้ได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป นี่มัน ดินแดนไร้ขอบเขต ใครเคยดูเฟสนี่คือเหมือนเลยนะ <laughs> ในนี้ทำอะไรได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าอาณาเขตแต่นี้จะเก่งยังไงนะ อันนี้จับไม่โดน วับขอหักคอหน่อย วิ่ง ใครรู้ว่าความสามารถกลางอาณาเขตของ Yuta ทำอะไรได้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะ ปัง ปัง ขอก๊อปปี้ จับหักคอ เออ เป่าลมลมปาก เหม็นเหม็นเหม็นตาย เออ อืมอืมอืมเดี๋ยววะผมว่าถ้า maximum เนี่ยดีนะ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอืออืออือ ผมว่าถ้า maximum ดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวลองคิด combo ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง combo เป็นโดมินิกทอสก่อนนะ โดมินิกทอสนะครับโกตี้ฟิชนะแล้วก็นิกนิกทวิสเตอร์อ่ะลองแค่นี้ก่อน ลองมัดจับ ทุ่ม แล้วก็เสกแขน เตรียมรอ เพื่อหักคอนะครับปั้ง อาจจะต้องรออาจจะต้องหักคอก่อนแล้วค่อยแบบ ค่อยแบบเสกแขนออกมานะ เสร็จแล้วก็ยิง beam นะครับ ว้าซ่า เดี๋ยวต้องรอ cooldown อีกแหละรอ cooldown นานเชียว อ่าอย่างเมื่อกี้นะครับ ไอ้ต้องเปลี่ยนเป็นโดมินิกทอสนิกทวิสเตอร์แล้วก็กิสตี้ฟิชนะ เสร็จแล้วก็ Energy Beam ใส่นะครับเป็น combo ชุดเลย ถ้าจับโดนคิดว่าน่าจะเอาไป พี วี พี ไม่ไม่ไม่น่าไหวนะเพราะมันต้องเข้าไปใกล้ใช่ไหมเพราะงั้น สิ่งนี้จำเป็นนะครับไอ้ Black Flash อะเป็น Black Flash Black Flash Black Flash ที่มันพุ่งเข้าไป ประชิดได้เลยอะ เราอาจจะต้องอัพสิ่งนั้นก่อนนะครับ วับวับวับโอเคท่ารีหมดละ สมมติว่าเราพุ่งมาละฟึบจับ ทุ่ม นิกกี้ทวิส ทวิสเตอร์ เสร็จแล้วก็ จิ้มนะ เป่าลมปาก แตก ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้า maximum เนี่ยเท่ที่สุดละสำหรับผมอะคือเก่งมาก ดูนะดูนะดูนะ maximum มาเจคอบ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ตรงไหนนะก็ใครรู้ combo ยังไงก็ลองทักมาบอกนะครับแต่ว่าโหดมาก ดูดิ ตุ้งตุ้งตุ้งแต่ว่าโดนไม่หมดนะแต่เป็นรัศมีแบบ เอ โอ อี แบบจ๋าๆเลยนะ แปลงร่าง แปลงร่างนี่เพิ่ม buff ต่างๆอ่าก็นึกว่าแบบจะได้อะไรเป็นพิเศษสรุปไม่นะ เหมือนจะตีปกติแรงขึ้นนิดหน่อย วับ จับหักคอ อือหือ ก็โอเคดีนะครับ เป่าไปเป่าไป เกสตี้ฟิชแต่วงใหญ่มากเลยนะนี่ วงใหญ่มากเลยนะครับ อ่าของ Yuta คงมีเท่านี้นะทุกคนไม่รู้ว่า ใครจะทำ combo ยังไงนะแต่ก็มีตัวอะไรให้รีวิวก็มาบอกกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ชื่อจ้า